โอเคถึงบ้านสักที โอ้ย สวัสดีครับน้อง Butter มารับพ่อเหรอครับ โอ้วันนี้พ่อไปเตะฟุตบอลมาพ่อเหนื่อยมากเลยเดี๋ยว น้อง Butter ช่วยพ่อชาร์จรถ MG ZS EV พ่อหน่อยนะครับโอเค โอ้ย คล่องมากเลยโอ้ยกโอ้ยยกด้านหน้าขึ้นมาแล้วครับโอเค แล้วทำไงต่อครับโอ้ย โอ้กำลังจะแกะ กำลังจะแกะโอ้โอ้แกะออกมาได้แล้วครับโอ้เก่งมากครับผมโอเคเอาวางไว้ข้างๆนะครับ
อันนี้อ่ะ
โอเคไม่เป็นไรครับโอเค โอเค เสร็จแล้ว ก็โอ้ยมาช่วยเอาแท่นชาร์จมา โอเคนะครับ เอาแท่นชาร์จมาโอ้ยช่วย เสียบไปเลยโอเคเก่งมากครับผมเก่งมากดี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 มากโอเคก็จะเข้าไปแล้วครับเอาเข้าต่อเข้าไปนั่นแหละอย่างนั้นดีมากโอเค โอเคครับผมโอ้ยโอเคครับไปช่วยเอา home charger เปิดสวิตช์ home charger เลยนะครับโอ้คุณแม่ช่วยเปิดสวิตช์ home charger นะครับโอเคเปิดโอ้ยคล่องแคล่วมากเลยครับ โอเค
ว้าว
turn on เสร็จแล้วเว้ย เรียบร้อย รอ MG ว่ายังไง
อร่อยเอ็นซี
Hello, welcome to use MG Charging Wall Box.
โอ้ โอเค เสร็จแล้วเอา
ปาวิเตะ
Successful authorized, successful authorized, successful authorization.
โอเคเสร็จแล้วทำไงต่อครับ
ไปดู ไปดับรถ
ล็อกหรือยัง
ไปดูไฟ
Charge.
ไฟพูดอะไรตำรวจ
โอ้ยเขาบอก charging แล้ว charging ว้าว ว้าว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 โอเค ภารกิจเสร็จเรียบร้อยเย้ ภารกิจเสร็จเรียบร้อยเย้ เก่งมากครับ